สวัสดีครับ พ้อกับคนบ้านป่าคือเก่าพี่น้องผม มื้อนี้มาออกหม่องออกหมาย อู้ หนาวแล้วพี่น้องผมในเกาหลีนะครับ ใส่เสื้อมาสามตัวสี่ตัวนะครับ มื้อนี้ บรรยากาศหมายอยู่ทางหลังเฮานี่ครับนี่ มื้อนี้มาไกลจักหน้อยครับ แถวซูโบครับผม เขตคูมีซันดงนะครับ พุ้นละ เอาที่เลาะลงไปทางใต้พุ้นละพี่น้องผม ฝั่งนี้ก็เป็นทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก่อนฤดูหนาว ยังอยู่เป็นบางเจ้านะครับ นี่ที่เหลืองๆ อยู่ ทางนั้นก็เป็นทางทิศตะวันออกนะครับผม นี่ก็เป็นหมายของเฮา มานำกันกับพรานเบียร์นะครับมื้อนี้ จะสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องผม เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะครับ ปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ แต่ว่าออกมาอยู่บ่เซาพี่น้องผม ได้จักตัวสองตัวเนาะครับเนาะ พอได้ไปเป็นกับข้าวกับน้ำ อ่ะ ติดตามลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องผม โอ้ หม่องนี้หมายงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เป็นปลาบักกะจับนะครับ ปลาบักกะจับ แล้วก็ผสมกับปลาปือพี่น้องผม ปลาผือปลาปือนะครับ แต่ว่าสิมีตัวบ่พุ่น เห็นขึ้นอยู่ไกลๆ พุ่นตัวหนึ่งพี่น้องผม มาลองกันเบิ่งครับ ไม้แรกพี่น้องผม นี่แหละอาวุธมื้อนี้พี่น้อง เบ็ดฝรั่งนะครับ มา เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ ตึ๊บ เนี่ย ต้องได้ใจเย็นๆ จักหน่อยพี่น้องผม ว่าช่วงนี้มันก็หน้าหนาวแล้วเนาะครับเนาะ หน้าหนาวปลาบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ นอกจากว่าสิฟลุกอีหลีพุ้นละ บ่คือวังหน้าฮ้อนนะครับ อยู่ไสละเงียก็ได้บัดนี้ ค่อยๆ ลุ้นค่อยๆ เบิ่งกันไปพี่น้องผม โอ้ ขึ้นกอผือกอปงครับบัดนี้ สภาพอากาศบ่ค่อยเอื้ออำนวยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ถึงลมนะครับ ตีเบ็ดยากพี่น้อง แล้วก็ฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาคือฝนสิตกนี่ครับ คุณทางนั้น ดำติ๊กมาเลยครับผม เป็นตาคือบ่ คันบ่เป็นตาคือกะสิอวยเมือนะครับ เนื่องจากว่าฟ้าครึ้มมา ฟ้าครึ้มแล้วมันก็ลมมาแบบนี้ บวกกับสภาพอากาศมันเย็นพี่น้อง นี่คนบ้านป่ากะเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ มาสิหาลุ้นอีกจักหน่อยพี่น้องผม บรรยากาศบ่เป็นใจพี่น้องเลย เอาเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อครับเด้อ บรรยากาศเอาครับ ฤดูหนาวในบ้านเกาหลีพี่น้อง ต้นหญ้าก็เริ่มตายไปแล้วแบบนี้แหละครับ บรรยากาศเข้าท่าอยู่พี่น้องผม แต่ว่าบ่เป็นใจในการตกเบ็ดนะครับ หลายชั่วโมงแล้วไม่ได้ปลาพอโตอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามาเอาบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เริ่มหายากแล้วพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ ด้วยอากาศมันหนาวมันเย็นเนาะครับ ปลาก็ย้ายถิ่นย้ายฐาน หาหม่องหลบหม่องลี้นะครับ เดือนธันวาก็สิเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วครับน้ำมื้อนี้ ตรงนี้ลม แดดก็มีมาเป็นครั้งคราวนะครับ ส่วนมากสิบดกับลม ลมหนาวลมเย็นมา นี่ เอ้า นี่ไปไสซ้ำบัดนี้ ฮะ โอ้ น้ำก็เย็นพอน้ำเด้อ
หาลูกอยู่ต่อหน้าเจ้าแล้ว
เสียซ้ำบ่ โอ้ โอ้ย จะเหม็นมึงจังได๋ของมึงวะ เอ้ย โอ้ เอาแม่ยิงแม่ เบ้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว ล้ม เดี๋ยว
จับเอาแม่ เขาฟังก่อนนะ เรายิงเอาแม่ ยิงเอาแม่ ยิงเอาแม่
มาแล้วล่ะ
โอ้ หั่น ถืกบ่บัดนี้
โอ้ย อยู่โปรตีนนี่ยิงบ่ถืก
โอ้ งามเลย มึงดู เอ้า ไปใส่อีก ยิงแม่แม่ง ทำแม่
นี่ นี่ ขาวๆ อยู่นี่ มันตายแล้วพี่ ทะลุหัวแล้ว
ถืกบ่ โอ้ย มึงเอ้ย โอ้ย จังแม่นคัก ปุ่น โอ้ ขาแดงเบิดพี่น้องเอ้ย เนี่ย เอาทุกข์เอายากพี่น้องเอ้ย โอ้ หนาวก็หนาว แต้มแรกมาแล้วนี่ เอา พอได้ซุ่มกันอยู่ดอกพี่น้อง